สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์นะครับ วันนี้นะครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะฮะผมเองเมื่อคืนนี้มัวแต่ดูบอลนะครับ ดู บาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ดูลิเวอร์พูลนะครับ ยิงนาทีสุดท้ายเบ๊ะๆเลยนะ แล้วก็ตื่นสายนะครับ ตื่นมาประมาณสักบ่ายโมงครึ่งนะครับ ได้ดูในกลุ่มไลน์นะครับ ก็มีเพื่อนหลายท่านทักมาบอกอาจารย์ลูน่าราคาขึ้นเหรียญขึ้นนะครับ ผมก็ตกใจเข้าไปดูเฮ้ยโอ้โหนะตอนนี้นะ Luna Classic นะครับ ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่เช้าเนี่ยมัน 0.088 นะ ใน Coin Market Cap นะครับ ผมก็ได้ไปสืบค้นข่าวต่างๆนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ล่าสุดนะฮะเดี๋ยวผมลองดูนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะ Luna Classic นะครับ มาที่ราคาอยู่ 0.008923 บาทนะครับ 89 แล้วนะ ขึ้นอีกแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ใน Coin Market Cap เนี่ยอยู่ที่ระดับที่ 208 นะ เท่าที่สืบค้นมานะครับ มันมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการ repeg การ burn นะฮะ แล้วก็การ staking ของชุมชนลูน่าเขานะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขาพยายามดึงเอาเหรียญลูน่าที่มันหมุนเวียนอยู่ในระบบเนี่ยออกมาเพื่อมา stake นะครับ แล้วก็ให้ดอกเบี้ยเยอะๆ ให้กับคนที่เลือกเอาเหรียญไป stake นะครับ ในขณะเดียวกัน แผนการเผาเหรียญก็ยังมีอยู่นะครับ เพื่อที่จะทำให้ราคานะฮะระหว่าง Luna Classic แล้วก็ USTC เนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ โดยเฉพาะ USTC เนี่ยเขาจะ repeg ให้กลับมาเป็น1ดอลลาร์ให้ได้นะครับ ก็ พอกระแสเป็นอย่างนี้ก็เกิดอาการ FOMO นั่นเองนะครับ หลายๆคนก็รีบเข้ามา ผมว่าเป็นข้อดีนะ ของคริปโตเคอเรนซีนะฮะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข่าวการ FOMO ของเหรียญใดเหรียญหนึ่งเนี่ย มันก็จะพาให้คนข้างนอกเนี่ยเริ่มกลับมามองว่า เฮ้ยคริปโตเคอเรนซีมันคืออะไรอะไรยังไงวะ แล้วเข้ามาเรียนรู้เพิ่มนะฮะก็จะมี เงินที่ไหลเข้ามาเพิ่มนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าก็อย่างที่เพื่อนเข้าใจว่าพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเวลามัน FOMO มัน FOMO โคตรๆนะมันโหดเลยนะ แล้วถ้ามันลงมันก็ต่ำเตี้ยเรี่ยดินมองไม่เห็นเหวเลยนะฮะไม่เห็นก้นเหวเลยนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยต้องระวังเหมือนกันนะครับ ผมเองก็ยังคงถือ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับ6ล้านกว่าเหรียญนะ จากเดิมตอนนี้ล่าสุดเนี่ยผมดูใน Binance ของผมนะฮะกระเป๋าผมเนี่ย6ล้านกว่าเหรียญเนี่ย ช่วงก่อนประมาณเดือนสิงหาเนี่ยมันอยู่ที่ราคา 30,000 กว่าบาทนะ คือ 6 ล้านกว่าเหรียญเนี่ยนะฮะตอนนี้เมื่อเช้าเนี่ยพอตื่นมาดูปุ๊บมันขึ้นมา 50,000 กว่าละ นะแปลว่าทรงกำลังดีแต่ว่าผมยังมีดอยอยู่นะ เพราะฉะนั้นใครที่ เริ่มเข้ามาตอนแบบราคาหลุมมากๆเนี่ยก็น่าจะทำกำไรไปเยอะแหละ ก็ได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ในขณะที่ใครที่ยังคงถือเหรียญต่อไปก็ถือต่อไปติดตามข่าวไปเรื่อยๆนะฮะ 12 กันยานี้นะได้ข่าวล่ำๆว่านะฮะจะมีการประกาศการ burn เหรียญการ staking อะไรต่างๆนะฮะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการสอดรับข่าวพวกนี้แหละ มันก็เลยทำให้เหรียญมันขึ้น บวกกับกลุ่ม FOMO ที่คันไม้คันมือมานานนะฮะเพราะว่าเหรียญต่างๆมัน drop กันหมด มีลูน่าพุ่งพรวดขึ้นมาอย่างเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นหลายๆคนก็ดึงเงินจากเหรียญอื่นมาใส่เหรียญนี้เพิ่มนะ เพราะฉะนั้นลงทุนแบบมีสตินะครับ อย่า all in ทั้งหมดนะ ถ้าอยากจะลองแบบเทรดบ้างอะไรบ้างก็อย่าลืมนะ cut loss and let profit run ด้วยนะสำหรับการลงทุนในเหรียญ Luna Classic นะฮะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนหลายท่านที่ยังดอยอยู่นะฮะ ผมก็ยังคงคอยที่ดอยเดิมเช่นเดิมนะฮะ เพราะงั้นก็เป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับ ขอให้ทุกคนลงทุนแบบมีสตินะครับ